ทุกคนไม่ต้องเรียกร้องแล้วนะคะไม่มีใครเรียกร้องหรอกขนาดคนคอมเมนต์ก็ไม่มี คนมีแต่คนดูไม่มีคนกดไลค์คนดูก็เยอะแต่ไม่มีคนกดไลค์กดติดตามสักคน เห็นแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะไม่ใช่เห็นแล้วก็เลื่อนผ่านอย่างเดียวนะขอร้อง อ่าเรามาแต่งตัวตุ๊กตากันนะทุกคนเอ้ยแต่งตัวตัวละครของเราเนี่ยแหละค่ะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่สวัสดีค่ะอยู่ในช่องตามชื่ออีกแล้วนะคะทุกคนชื่อต้นข้าวนะคะ เมื่อ มีแต่คนถามค่ะไม่มีใครถามหรอกมีแต่เพื่อนถามค่ะว่าเมื่อไรจะเอาชื่อช่องตรงๆสักที อีชื่อช่องเปลี่ยนไปโน่นเปลี่ยนไปนั่นเปลี่ยนไปนี่อยู่ได้เลยรำคาญบอกก็ชื่อช่องนี้มันจะทำไมวะ รำคาญ เสียอารมณ์ และเพื่อนดิฉันก็แปลกประหลาดปราศจากคนอื่นมากนะคะนางก็เป็นอะไรของนางก็ไม่รู้นะคะอยู่ดีๆก็จะให้เรียกร้องว่าให้สปอยเกมนะคะอย่างเช่นแบบไปพากเกมคนอื่นจะให้ดิฉันทำจังใดคะอีเพื่อน แล้วก็ช่วงนี้ก็จะไม่มีใครทักมาเลยนะคะไม่รู้เหตุเหมือนกันค่ะว่าทำไมนางไม่ทักมาหานะคะแต่ก็ช่างนางค่ะเพราะว่า นางไม่ใช่เพื่อนฉันแล้วย่ะ นางไม่อ่านนางไม่ตอบ ก็ช่างนาง เราไม่สนใจค่ะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูโอ้ตอนนี้อยู่ในช่วง เล่นเกมมันนั่น นั่นแหละไม่ได้ตั้งชื่อเกมให้มันอันนี้เตื้อเดี๋ยวไปหาชื่อก่อน ทรงผมของเราจะไปทรงอะไรดีทุกคนก็ดูไปค่ะเพราะฉันจะไม่พูดแล้วนะ ทรงนี้แหละโดนใจหลาย เสร็จแล้วก็หาเครื่องประดับผมให้คุณนายท่านหน่อยนะคะ นี่แล้วกันนะคะ ส่วนน้องๆที่เหลือนะคะ มาค่ะเดี๋ยวพี่จัดให้ อย่าค้างสิคะ มาเลยค่ะหาชุดให้ใส่แน่นอนว่าต้องเป็นชุดนั้นอย่างแน่นอนทุกคนอาจจะเดาถูกถ้าเคยเคยดูมาแล้วนะ ไม่มีใครเคยดูหรอกเทเดนชุดนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ออกสักหน่อยนะคะ มันขัดตาเนาะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำเพื่อนของนางด้วยนะคะ เพื่อนของนางนี่ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ ใส่แค่ชุดพอ นี่สวยดี ก็ชุดเหมือนของนางนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะเอาเป็นชุดอื่นนะ ไม่เอาชุดของนางละ เดี๋ยวจะว่าไปก๊อปกันมา ไหนดูซิว่าจะเอาชุดอะไรแทนดี ชุดไปโรงเรียนดีไหมไม่เอา เอาชุดนี้แล้วกันนะคะ สวยดีมั้ง มาเลยค่ะ พี่ของนางก็เหมือนกันนะคะ ใส่ชุดให้นางเลยค่ะ เราเอาเป็นชุดอะไรดีเนาะ ชุดนี้มีหน้า work นะคะ ดอกลายมาเชียร์ ไม่เอาชุดนี้ เอาเป็นชุดนี้ดีกว่า สวยดี ส่วนฉันก็ยังจะขัดใจกับอันนี้อยู่ว่า ทรงอย่างนี้มันดีหรือ หน้ามันจะเถิกไปไหม หรืออะไร เราว่าเราไปเปลี่ยนทรงผมกันดีกว่านะคะ แต่เราจะไปทรงผมสีน้ำตาลนี่แหละ เอาผมทรงอะไรดีเนาะ อันนี้ไม่เอา เอาทรงผมอะไรดีทุกคน เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นสีผม สีชมพู พูเกิน ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ครอบครัว ไปออก มานะคะ พอสร้างตัวละครเสร็จแล้วเขาก็จะให้มาที่นี่นะ คบกันครอบครัวเลย ซึ่งสองคนนี้นะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะมีกันประมาณนี้นะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ เรามาถ่ายรูปครอบครัวสองคนนี้กันก่อนค่ะ ไป มาถ่ายคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ เป็นเหมือนทะเบียนสมรสเลย ถ่ายค่ะ เราจะไม่เอาฉากนี้ซึ่งมีหัวติดอยู่นะคะ เราเป็นฉากอื่นนะคะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ
เข้าสู่ช่วงก่อรื่นเริง
นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะถ่ายติดไว้ตรงนี้เลยนะ ลงมาสิ ลงมา ต่อไปก็จะเป็นคนพี่นะคะ ถ่ายเดียวๆไปเลย ถ่ายค่ะ เรียบร้อย อ้าว ติดหัวคุณแม่อีก แล้วก็จะถ่ายคนพี่กับคุณน้องสองคนนี้นะคะ ซึ่งสไตล์ไม่เหมือนกันเลย ไอตัวเล็ก เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปบ้านนี้ถ่ายกันร่วมกันบ้างนะคะ พี่สามคนเลยนะคะ ถ่ายกันนะ เดี๋ยวต้องเอาน้องใส่ก่อนนะคะ ไม่งั้นนะมันต้องถือกันแน่ๆเลย ช่วงนี้เราก็จะไม่ค่อยพูดนะคะ เราก็จะเปิดเสียง บังน้องเต็มๆ แล้วค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีอีนี่ค่ะซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่ากินน้ำเลยเลย นางก็กินไปแล้วนะคะ ไปค่ะกลับ เราก็ไปกันเลยค่ะไปดูบ้านกัน เอาหมากลับด้วยหมาน่ารักเราเล่น ไป ออกกันมาแล้วนะคะ ไปค่ะไปตกแต่งบ้านกัน ขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปมาพอดีเลยเราเปลี่ยนสีห้องกันค่ะนี่ไม่ใช่สไตล์เลยค่ะตอนนั้นไม่เป็นแบบ ไม่เป็นตัวตนของตัวเองเลยนะคะ มาค่ะเรามาใส่กันเลย เอาเป็นลายไหนดีทุกคนหรือจะเป็นลายเดิมดี ลายเดิมนี่เลยแต่แค่เปลี่ยนพื้นผนังบ้านก็พอ ไม่เข้ากันเลยน่าจะเอาเป็นนุ่มๆหน่อยๆ เป็นกระเบื้องยังไงดี ทุกคนก็ฟังเสียงเพลงไปกันนะคะ เราต่อกันแค่นี้นะ เดี๋ยวต่อค่อยต่ออีกคลิปหนึ่งลงวันละสามคลิปพอเหนื่อย
ชอบเลยที่ชอบชอบเลยที่ชอบ